เรียนรู้ประสบการณ์งานพัฒนาชุมชน ในรายการ พูดจาภาษาไทบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการพูดจาภาษาชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจิตตินะครับ ผมมาอยู่ที่บ้านศิลาเนาะหมู่หมู่อะไรนี่หมู่อะไร
แม่นบ้านศิลา หมู่ หนึ่ง หมู่ หนึ่ง
หมู่หนึ่งศิลาหมู่หนึ่งอยู่เอ่อเทศบาลเมืองศิลาด้วย
เออ แม่น
เป็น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 ชุมชนกึ่งชนบทกึ่งเมืองเนาะ
ใช่
ที่นี่
ๆ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ก้อนะครับ พี่ก้อนี่ก็เป็นคนที่อยู่ที่ศิลาหมู่หนึ่งนี่แหละอยากให้อยากให้พี่ก้อแนะนำตัวเองนิดนึง
ค่ะ ก็ ที่จริงก็เป็นคนสกลเนาะถ้าสิเว้าภาษาไทบ้าน
โอ้คนสกล อืม
มันก็ต้องออกภาษาญ้อเดะ เว้าลาวบ่เป็น
อ้าวผมไปหยังเอาเอาย่อย่อ
<laughs> ญ้อเลยเนาะ ญ้อเลยเนาะ
<laughs> อ่าได้ได้ได้
ค่ะ ก็ชื่อจินตนา วงศ์สายนะคะ ค่ะ
อ๋อ
ก็มาอยู่บ้านศิลานี่ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วเนาะ ก็อย่างคุณตุ๊กว่า ตุ๊ว่านั่นล่ะ ก็คือบ้านศิลานี่มันก็เป็นกึ่งเมือง
อืม
กึ่ง กึ่งชนบท
ชนบท อืม
เนาะ แต่ว่าฝั่งหมู่ หนึ่ง นี่ของเทศบาลเมืองศิลานี่ มันจะเป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรเนาะ เฮ็ดเกษตรค่ะ
โอ้เป็นชุมชนเกษตรเป็นหลัก
เฮ็ดเกษตรค่ะ
อืม
ค่ะ ที่นี่ก็ได้มาอยู่บ้านศิลาก็ญ้อนมางานพัฒนา ตอนนั้นก็คือเฮ็ด
อ๋อ
เฮ็ดงานกับทางอาจารย์มหาลัยน่ะค่ะ งานพัฒนา
อืม
เพิ่นมาเกี่ยวกับเรื่องการใช้สารเคมีในดอกไม้เนาะ เพราะว่าบ้านศิลานี่เฮ็ดดอกไม้ค่ะ
อืม
ก็เลยได้ ได้มา ได้ลงมา พอลงมาแล้วก็เลย โอ้ มันเป็นตาอยู่ตั่วหมู่บ้านนี่เนาะ เออมีทุ่งไร่ทุ่งนา
<laughs> อืม
มีดอกไม้ มีต้นไม้ มี เอ่อวิถีที่แบบน่าอยู่มาก
น่าอยู่มาก
แถมใกล้เมืองไปตอนไหนก็ได้เนาะ
อืม ใช่ใช่
โรงบาลก็สะดวก ถนนหนทางการคมนาคมสะดวก จั่งซี้นะ
สะดวกอืม
เออบ้าน บ้านศิลานี่ คือเขา เขามีรายได้ที่เกือบทุกวันเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดอกไม้อะนะ
โอ้ชุมชนชุมชนที่นี่เขาทำดอกไม้
เออ ทำดอกไม้
ดอกไม้คือไอ้พวงมาลัยใช่ไหม
พวงมาลัย
พวงมาลัยไปไหว้พระ
เออไหว้พระ
โอ้ที่นี่เขาเป็นแหล่งของขอนแก่นเลยนะใช่ไหม
ใช่ ๆ เดิมแต่ก่อนนี่ เพิ่น เพิ่นปลูกด้วยนะ ปลูกด้วยขายด้วย
อืมปลูกอะไรปลูกดาวเรืองใช่ไหม
แต่พักหลัง ปลูกดาวเรือง บานไม่รู้โรย มะลิ พุด
อืม
กุหลาบด้วยเดะ ช่วงนั้น กล้วยไม้ก็ เอ๊ย มี มีพวกดอกมัม ดอกอะไรด้วยช่วงแรก ๆ เนาะ เห็นเพิ่นเล่าน่ะอืม
อื ม
แต่ทีนี้นี่ ด้วยปัจจุบันนี่คาดว่า อั่น คนที่ชอบปลูกคือผู้เฒ่าผู้แก่น่ะ
อืม
เพิ่นก็เริ่มหมดแรงอะเนาะ เออ เริ่มหมดแรง ก็เลย ก็เลยทำก็ทำน้อยละ ผลิตดอกไม้น่ะ เริ่ม เริ่มไม่เยอะ
อืม
เออ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้างนอกเข้ามาขายแล้วเด้บัดนี้
อ๋อเหรอ
เข้ามาขายดอกไม้น่ะ
โอ้น่าเสียดายมากนะ
อืม น่าเสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดายอยู่
คือไม่มีการสืบทอดอย่างจริงจังมันเถอะ
ใช่ ๆ คือด้วย
พื้นที่ปลูกดอกไม้ก็น้อยลง
น้อยลงด้วยเพราะว่า
อืม
เริ่มขายที่ แม่นบ่ ขายที่ความเจริญเข้ามา
ความเจริญเข้ามา
บ้านจัดสรรเริ่มมีแล้วเด้อ เดี๋ยวนี้น่ะ บ้านศิลาน่ะเออ
โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วมีบ้านจัดสรร
เออมีบ้านจัดสรร
อืมกิจกรรมหนึ่งที่พี่ก้อทำอยู่ตลอดนะครับในชุมชนนี้ไม่ได้เข้ามาเป็นแค่เอ่อ
มี คนอาศัยเออ
คนที่มาอาศัยเนาะ พี่ก้อยังมาทำงานเรื่องงานพัฒนาด้วย
อา
แล้วก็ไม่ได้ทำคนเดียวด้วยนะ
อา
อ่าทำกับเอ่อเทศบาลทำกับเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงานข้างนอกข้างในที่เข้ามาร่วมทำงานพัฒนาเนี่ยอันนี้เราอยากจะมาฟังเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ของพี่ก้อเกี่ยวกับการทำงานในพื้นที่งานพัฒนาเนาะ
อันดับแรกเลยเด้
อืม
ทำเรื่องอัน ขอเงินงบ สสส สสามตัวนี่แหละ ได้มา สองแสน พู้นเด้อ ตอนมาอยู่แรกๆ
อันนี้ทำเกี่ยวกับอะไรทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร
โอ้โฮ หลายเรื่องเลย เพราะว่าตอนนั้นเห็นแม่นหยังกับอยากเฮ็ดเนาะ เพิ่นมาอยู่ใหม่ๆ
<laughs>
อุ๊ย อันนี้ก็น่าสนใจ อันนั้นก็น่าสนใจ เรื่องขยะเพิ่นก็เอาเออ
เออ
เรื่องสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
เรื่อง เรื่องสภาชุมชน เรื่องผู้นำ เรื่องอะไรแบบนี้ก็มี
ประเด็นประดังเนี่ยก็เอาเยอะนะ
สมุนไพรฉันก็เอาเออเพราะว่าเรื่องว่ารักษาเนาะ
เอาหมด
เออ โอ้ ฉันก็เห็นอยู่เนาะ ของดีบ้านศิลามันมีเด้ เอ้า สมุนไพรเพิ่นก็ทำมาก่อนที่วัดป่าก็มี
อื มมันมีมันมีเคยมีคนทำมาแล้ว
เออ เออยี่สิบสอง คลองสิบสี่ บ้านศิลาก็เด่นมาก เออ เพิ่นก็ไม่ได้ ทุกเดือนก็มีบุญเด้คุณตู่ เออ บัดนี้
<laughs>
ประกาศปุ๊บ ประกาศบริจาค เช้ามาผู้นำประกาศบริจาคปั๊บ ป๊าด แตกวุ่นวุ่นวุ่น ไปบริจาคแหม แป๊บเดียวเงินหมื่น
โอ้โห
โอ้โห บ่ธรรมดาอุ๊ย
แสดงว่าอืม
เออเรื่องวัฒนธรรม เรื่องประเพณีนี่ ก็ ก็เด่น เออก็ก็อยากทำอืม
อืม อืม
แล้วก็เด็กน้อยก็มีบัดนี้ ก็ โอ๊ยหลายเรื่องอยากทำเออฉันก็อยากทำเรื่องเยาวชนอีก
อืมเยาวชนก็อยากทำเรื่องเยาวชนอีก
เอาเยาวชนมาอีก เออ เงินสองแสนนี่ฉันเอาทุกเรื่อง
<laughs>
เออ ล่ะ
อืม
ก็ทำเรื่องขยะ ก็ลองมาทำแล้วบัดนี้ เอ้า บ่แม่นตัวนี่ เนาะ มันก็ติดขัด เพราะว่าตอนนั้นที่ทำนี่ก็คือ เราก็ไม่ได้มีพี่เลี้ยงเด้
เอา
ก็ทำกันลุยกันแล้ว
ลุยเลย อืม
เจ้าโตค่อยมามา เฮาเฮ็ดอันนี้ อันนี้
อืม
ก็เรียก เรียกผู้ใหญ่บ้านก็เรียกไปเด้ กรรมการวัดก็เรียกคุยกันเป็นสภา ตั้งเป็นสภาอย่างที่เขาวางเงื่อนไขไว้เป๊ะเด้
เอาขยะก่อนอ่ะเป็นยังไงตอนนี้พอเราเริ่มทำแล้ว
ว้าย ขยะก็ตั้งแต่แยกขยะเนาะ ก็ให้ความรู้ให้อิหยังก็ให้ไปหมด เออ พาแยกขยะก็เขาว่าต้องมีวัสดุอุปกรณ์ให้แยก ก็มีเด้ใส่ดักขยะเด้แยกขยะ ลองเฮ็ดบุญ เออ อะ บัดนี้ เอ้า ต้องมีสื่อว่ะ เออ มีป้าย
อ่าทำสื่อ
ก็ทำป้ายไวนิลพู้นแหล้ว
อืม
รณรงค์ประกาศทำแผ่น
รู้สึกว่าเราจะเคยช่วยทำนะ
เออ เจ้าก็นี่ล่ะเฮ็ดอันให้ข้อยนั่น
<laughs>
เออ
อืม
เฮ็ดหมดทุกแนว
แล้วเป็นไงผลลัพธ์ดีไหมตอนนั้น ครั้งแรกเนี่ยที่ทำกันมานี่แบบอยากทำมากเลยเนี่ย
โอ๊ย ก็มีเจ้าข้อยคนใกล้ชิดกันนี่แหล้ว ช่วยกัน ย้านโครงการบ่ผ่านเนาะ ย้านได้เงินคืนเขา เอากันว่าซั้น ก็สี่ห้าคนคือเก่า ก็ไป โอ๊ยเครียดเติบอยู่
การแล้วการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเราเป็นยังไงช่วงครั้งแรกที่เราลงมือเราเนี่ย
ก็คือเพิ่นก็ เออ ดี
อืม
ดี เออ ก็สักพักก็เซา
เพราะว่า คิดว่ามันเกิดจากอะไรตอนนั้นมันมีบทเรียนแล้วเนี่ยสรุปแล้วว่ามันมันเป็นอะไรทำไมพอพอเราไม่ขยับเขาก็ไม่ขยับอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือค่อยมองว่ามันอาจจะ เราไม่มี ไม่มีส่วนอื่นมาสนับสนุนน่ะแหม มันจะทำเพราะจิตอาสาเลยน่ะมันไม่ใช่ เพราะว่า
<laughs> มันยากใช่ไหม
เออ ใครจะมาเสียเวลาไปนั่ง อั่น หลังจากงานบุญแหม อั่น คัดแยกขยะน่ะแหม บาดนี้
วันดีคืนดี เทศบาล เมืองศิลาเนี่ย สนใจจะทำเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
อา
แล้วก็ที่พี่ที่พี่ก็บอกเมื่อกี้ว่ามีคุณหมอตุ๊กเข้ามานะครับที่มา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 ชวนชาวบ้านที่ศิลาเนี่ยบ้านศิลาเนี่ยทำก็เลยกลายว่าต้องมาคุยกับพี่ก็ เพราะว่าพี่ก็เคยทำ เคยทำเรื่องสิ่งแวดล้อมขยะเรื่องพวกนี้มาก่อนแล้ว
อา ค่ะ ค่ะ
ไอ้ทีนี้มันไงต่อพอคุณหมอตุ๊กเข้ามาแล้วมันได้ทำต่อยอดอะไรเรื่องอะไรบ้างเรื่องขยะใช่ไหม
ค่ะ
พี่ก็เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็หลังจากนั้นเราก็ได้เล่าประสบการณ์เหมือนที่เล่านั่นแหละให้คุณตุ๊กฟังว่ามันเป็นยังไงเนาะ
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ทางเทศบาลก็ มีโครงการที่จัดการสิ่งแวดล้อมนี่แหละ ก็เลย ก็เลย ได้มาหาเรา แล้วก็เชิญเราเข้าไป
อืม
เข้าไป อ่า พูดคุย ตัวเองก็ในก่อน ก่อนเริ่มโครงการก็ได้ไปเป็นวิทยากรเนาะในการจัด่การ
นี
ในการจัดการขยะ
อืม อ๋อ
การใช้ คือ คือที่บ้านในครัวเรือนนะ เราไม่ได้มองที่ ที่ไปนี่คือเราไม่ได้ไปพูดในเรื่องของชุมชน
อืม
แต่พูดในเรื่องสิ่งที่ตัวเองทำในครอบครัว ว่าเรา
อ๋อการจัดการในครัวเรือนเนี่ยแหละเออ
เออการจัดการในครัวเรือนของเรานี่เราทำยังไงเนาะ
เออของเราเองอืมครับ
อ่า ขยะที่บ้านเราเนี่ยเราทำยังไง
อืม
อ่าเราก็คัดแยกแต่ไหนแต่ไรมาแล้วล่ะ
อืม
พวกใบไม้กิ่งไม้อะไรเราก็ไม่ได้เผาเออ
ใช่ใช่ใช่
เราก็เอามาใช้ประโยชน์ทั้งหมดเนาะ ทุกอย่างเรามาใช้ประโยชน์ ก็เลยได้เอา เอา เอาสิ่งที่เราทำอะไปถ่ายทอด
ประสบการณ์เมื่อเรา
ให้เล่าให้ อ่า ทุกคนฟังใน ในเวทีของเทศบาลนะคะ ก็ได้ไปเป็นวิทยากรในช่วงแรกๆค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ อ่า ทางหมู่บ้านก็ทำ เอ็ม โอ ยู ผู้นำทำ เอ็ม โอ ยู กับเทศบาล แล้วก็มีการเข้าไปประชุมจนเกิดซาเล้งจัดการขยะ
นี่
แยก แยกขยะ แยกขยะอินทรีย์
อืม
แยกขยะเศษอาหาร
อืม
แยกอะไร
อืม
ซึ่งครั้งแรกเองน่ะ ก็ใน ในส่วนของการทำซาเล้งนี่ก็ ทางพอดีเมีย เมียผู้ใหญ่นั่นแหละ ก็ต้องอาสา เพราะว่าไม่มีใครทำ
<laughs>
จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าทำ
อืม
ตอนนี้ในหมู่บ้านก็เริ่ม เริ่ม เริ่มคัดแยก เริ่มคัดแยกอยู่ เพราะว่าตัวเทศบาลเองเขาก็สนับสนุนต่อเนื่อง รู้สึกปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว
โอ้โฮ
ค่ะ
พื้นที่ศิลาหนึ่งเป็นนำร่องด้วยเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็ขยายไปในเขตของเทศบาลเมืองศิลาหลายพื้นที่เลย
ใช่ๆยี่สิบแปด หมู่หรือเท่าไร
ยี่สิบแปด หมู่ ตอนนี้ไปกันหมดแล้ว
อ่ายี่สิบแปด หมู่
ก็คือใช้ทำแบบ
ใช่ ๆ เริ่ม เริ่มมีซาเล้งแบบนี้ค่ะ เริ่มมีซาเล้งแบบนี้
อืม อยากให้พี่ก้อช่วยแบบสรุปนิดนึงว่าจากสิ่งที่เคยทำมาเนี่ย ถ้าคนที่อยากทำงานพัฒนาและอยู่ในพื้นที่ด้วยเนี่ย มันควรจะต้องมีอะไรบ้าง ต้องเตรียมใจไหม ต้องอะไรยังไงบ้าง
อืม
ถ้าจะทำ ถ้าอยากพัฒนาบ้านตัวเอง อะ เอางี้เลยดีกว่า
ก็คืออันที่หนึ่งเราก็ต้องเสียสละ
โอ้โห นี่สำคัญเลยสำคัญเลย
เออเสียสละต้องทำให้เพื่อนเห็น
เห็น
ให้ ให้เพื่อนเห็นก่อนว่า
ลงมือเลย
เออ ต้องเป็นตัวอย่างเนาะ ต้องเสียสละ
อืม
ต้องเป็นตัวอย่าง แล้วก็ต้องหา หาเพื่อน
โอ้ฮะต้องมีเพื่อน
เออ ต้องมีเพื่อน มีเพื่อน
เพื่อนนี่คือ
ก็คือพี่น้องข้างบ้านนี่ ก็ต้องรักษามิตรภาพไว้เด้
อืม
ต้องมีคนข้างนอกด้วย
โอ้ คนข้างนอก
ค่ะ ก็คือเครือข่ายข้างนอก ทีนี้
อืม
การที่จะมีเครือข่ายข้างนอกนี่เราก็จะต้องพูดให้เป็นเนาะ
อ่า
เออพูดให้เป็น นำเสนอให้เป็นว่าเรามีอะไร
อืม
เราทำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะต้องเอา
อืม
เอาสิ่งที่เราทำใน ในชุมชนเราเนี่ยไปเล่าสู่ข้างนอกให้ได้ว่าคืออะไร
อืม
เพื่อที่จะให้
อืม
ให้เขาสนใจแล้วก็เข้ามาเนาะ
อ่า เข้ามาช่วยเรา
เออเข้ามาช่วยเราเนาะ
อืม
อย่างเช่น ก็อย่าง อย่าง อย่างแถว แถวศิลาเนี่ยมันก็จะมีเทศบาลแหละเนาะ อันนึง
อืม
แล้วก็ต่อมาก็มหาลัยเนาะที่ใกล้เออ
มหาลัยขอนแก่นอืม
จริงๆใน ในชุมชนน่ะ คนที่จริงๆตอนนี้น่ะ ทุกเรื่องก็อสมนั่นแหละ เป็นตัวนำพาก่อน
ทุกเรื่อง
คือต้องเออ ต้องเอา เอาคนที่มีหมวกอ่ะ เออ มีหมวก
<laughs>
คืออาสาสมัครจริงๆ ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนๆสัก คนสักเจ็ดสิบปีแบบนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะได้ค่ะ
อืม
ตอนนี้อย่างเทศบาลเองเขาก็ถือว่าเทศบาลศิลาถือว่าเป็น เป็นพี่ เป็น เป็น เป็นหน่วยงานที่สำคัญ สำคัญยังไง คือนอกจากเขา เขา เขามีงบในส่วนของ ของตัวเทศบาลแล้วเนาะ เขาก็ยังเป็นพี่เลี้ยงในการที่เสาะหา แหล่งทุนอื่นเนาะ
อ๋อ
ที่ ที่เอามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนในชุมชน
อืม อืม
คำว่า
ได้ความรู้เยอะนะครับอันนี้ รายการเราก็จะเป็นลักษณะของการที่ไปคุยคนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในพื้นที่เนาะที่ทำงานจริงแล้วก็ขับเคลื่อนอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาว่าโด่งดังอะไรแต่เพียงแต่เราเห็นว่าคนที่ทำงานที่ทำงานในพื้นที่จริงที่แบบว่าเป็นคนในพื้นที่ด้วยเนี่ยเราคิดว่านั่นแหละคือพลังที่สำคัญที่สุด เพราะคนข้างนอกที่พี่ก้อพูดก็คือมาแล้วก็ไป บางคนอาจจะอยู่หน่อยแต่ว่าอาจจะอยู่ไม่นานก็ต้องไป
ใช่
พอไปแล้วก็จบ
ใช่ มันต้องต่อเนื่อง
มันไม่ก็ไม่ต่อเนื่องความต่อเนื่องก็คือคนข้างในนี่แหละ จะทำต่อเนื่องได้นะครับก็อย่างที่พี่ก้อฝากไว้แล้วครับสี่ห้าข้อนะครับในการที่ทำงานพัฒนาชุมชนโดยคนข้างในด้วยกันเองนะก็ต้องทำอะไรบ้างก็เป็นบทเรียนนะครับแล้วก็วันนี้รายการพูดจาภาษาไทบ้านต้องขอขอบคุณพี่ก้อนะครั
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ เอ่อวันนี้เรา ก็เดี๋ยว จะไปเดินดูแปลงนาพี่ก้อด้วยเออวันนี้แกเอาปุ๋ยมาทดลองทำอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ค่ะ
เออเนาะเนี่ยครับคืองานพัฒนาที่มันไม่หยุดนิ่ง
นี่ก็เออใช่ๆ
ทำเรื่อยๆนะครับพบกันใหม่นะครับรายการพูดจาภาษาไทบ้านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ประสบการณ์งานพัฒนาชุมชน ในรายการ พูดจาภาษาไทบ้าน